สวัสดีครับ ด้วยความมุ่งมั่นทุ่มเทของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกอบกับแรงศรัทธาของเราทุกคน ส่งผลให้วันนี้ องค์ Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์สำเร็จลงได้อย่างเต็มภาคภูมิครับด้วยความละเอียดรอบคอบทุกขั้นตอนการก่อสร้างจากผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆตลอดจนความประณีตของประติมากรและประสบการณ์ของช่างฝีมือหลากหลายสาขาส่งผลให้วันนี้ประเทศไทยมีพระพุทธรูปสำริดปางขอฝนองค์ใหญ่สูงถึง สามสิบสอง เมตรยืนตระหง่านเป็นที่เคารพสักการะบูชาของเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งคนไทยและทั่วโลกที่นี่คือพุทธสถานอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นความภูมิใจของคนไทยทุกคนซึ่งเราต้องหาโอกาสมานมัสการองค์พระใหญ่ให้ได้สักครั้งเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตครับขอเชิญร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างพุทธสถานอันยิ่งใหญ่ของไทย Phrabuddhametta Pracha Thai ไตรโลกนาถคันธารราฐอนุสรณ์ในพระบรมราชินูปถัมภ์